สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้บีบี้ก็พากันมาเที่ยวกันที่ เมเจอร์ปากเกร็ดกันนะคะ มาเที่ยวกันที่เมเจอร์ปากเกร็ดกันเอาจริงเมเจอร์ปากเกร็ดเป็นที่ที่ ค่อนข้างคุ้นเคยกันมากนะคะ ไปเดี๋ยวเราก็ ไปเที่ยวชมกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวกโซนของกินกันนะ มีสลัดก็มี ไก่ย่างตับย่าง ผัด ขนม อันนี้คือลุยสวน ปะ แมลงค่ะ ดูไปเรื่อยๆ ปะ โอ้มีไก่ทอดหาดใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นพวกตลาดแบบของกินนะคะจริงๆบีบี้ไม่ได้มาที่นี่นานมากนะคะแต่ว่า ถ้าเราจะพูดถึงรำลึกเมื่อสมัยก่อนนะ บีบี้เคยมาที่นี่เพราะว่าตอนที่เราเรียนมัธยมอะเนาะเราเรียนอยู่แถวๆนี้เพราะเราเป็นคน นนท์อะเนาะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูไปเรื่อยๆ เตี๋ยวเรือ ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่นั่งกินนะ ช่วงนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นเนาะ โหแตงโมแก้วมังกร มะม่วง ตรงนี้ก็ พวกขาย ถ้วยขายอะไรอย่างเงี้ย มีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกทางเข้า เมเจอร์ นะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูอีกฟากหนึ่ง ป่ะ เข้าไปด้านในกัน โอ้โห ด้านในก็มีพวกไอ้นี่นะ สวยเนาะ ฝั่งนู้นก็มี อ่ะ อ๋อ ไป เดินไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆนะแบบ คิดถึงเนาะ ไม่ได้มาที่นี่แบบนานมาก นานมากที่แบบเราไม่ได้มาเลย ไปเดินดูกัน โอ้ ตรงนี้ก็มีร้านนวด เซเว่นเส้นไม่มีแล้วเหรอ สมัยก่อนตรงนี้เป็นเซเว่นเส้นปะ อ๋อ เป็น10 บาททุกอย่างไปแล้ว เดี๋ยวนี้เมเจอร์ปากเกร็ดนี่คือแบบ เปลี่ยนแปลงอะไรไปค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆ แบบมีเสื้อมีอะไรขายอย่างเงี้ย ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เมื่อก่อนตรงนี้เป็นสเวนเซ่นปะ คือเราไม่ได้มาที่นี่นานมากเราเลยแบบไม่รู้ว่า อะไรมันมีความ เปลี่ยนแปลงไป โห ขนาดนักท่องเที่ยวฝรั่งมาเลย น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ฝรั่ง ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ออกไปข้างนอก ปะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อกะเพรา เออ ไม่เข้าไปใกล้นะ ควันไฟลุกเลยอ่ะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นพวกโซนเสื้อผ้านะ โซนที่มีเสื้อผ้ามาขายนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกร้านตัดผม หรืออะไรแบบนี้ ตรงนี้เสื้อผ้าหายไปไหนแล้วอ่ะปะ ไม่ค่อยได้มีร้านอะไรเยอะเลยเนาะ อ๋อ KFC ก็จะมี KFC เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน ข้างบนก็จะเป็น โรงหนัง ห้างนี้เป็นห้างตำนานนะ คือแบบเราไม่ได้มานานเนาะเราก็เลยแบบ รู้สึกว่าบางทีมันก็ลืมๆอ่ะบีบี้ไม่ได้มาตั้ง7 ปีอ่ะ ทั้งที่บ้านอยู่ใกล้ที่นี่นะ แบบไม่ค่อยได้มาเลย KFC จำได้ว่าจะมีถึงชั้น2ประมาณนี้ค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปดู มันมีที่เล่นเกมมีอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะโอ้ ห้องน้ำมาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ก็มืดครึ้มแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ บีบี้ก็พามา ใกล้ๆบ้านนะคะ มาเที่ยวใกล้บ้านนะคะ หลายปี7 ปีมากที่ไม่ได้มาที่นี่ก็ยังคิดถึงอยู่เสมอ มันก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะ สวัสดีค่ะ